สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ เผยทีเซอร์แรก All-NEW Mazda BT-50 เปิดตัว 17 มิถุนายนนี้ในออสเตรเลีย ก่อนขายในประเทศไทย การเปิดตัวกระบะ BT-50 จะมีขึ้นครั้งแรกในประเทศออสเตรเลีย แน่นอนว่าดีไซน์ไม่ต่างจากบ้านเรา ดังนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป อีกไม่กี่วันเราจะได้เห็นโฉมหน้ากระบะตัวนี้ พร้อมขุมพลังและช่วงล่างจาก Isuzu D-Max ภาพเรนเดอร์ล่าสุดจากนักออกแบบอิสระ แสดงให้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบ All-NEw Mazda BT-50 ที่หยิบยืมมาจากตระกูล CX-9 ไฟท้ายของ D-Max มันยากที่จะจินตนาการได้ว่า Mazda จะใช้สไตล์ที่แตกต่างจากที่มีอยู่ในปัจจุบัน และมันเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดหวังการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในห้องโดยสารเมื่อเทียบกับ D-Max Car Advice สื่อออสเตรเลีย เผยว่า All-NEw Mazda BT-50 ใหม่ พัฒนาบนพื้นฐาน Isuzu D-Max ใหม่ คาดการณ์ว่าจะมีการติดตั้งระบบ MZD Connect หรือระบบควบคุมหน้าจอ Infotainment รวมถึง Apple CarPlay Android Auto จอแสดงผลความเร็วแบบดิจิตอล แท่นชาร์จไร้สาย และปุ่ม Push Start ปรับปรุงดีไซน์ใหม่ทั้งหมด รวมถึงการใช้ขุมพลังเดียวกับ D-Max นั่นคือ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร น้ำหนักตัวรถน้อยกว่าโฉมปัจจุบัน BT-50 ใหม่ยังจะคงความสามารถลากได้ 3,500 กิโลกรัม และความลึกสูงสุดที่สามารถลุยได้ก็คือ 800 มิลลิเมตร เช่นเดียวกับในปัจจุบัน พร้อมยกระบบความปลอดภัย เช่น ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา Blind Zone Warning และระบบแจ้งเตือนการชนด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert นี่คือข่าวของออสเตรเลีย แต่สำหรับไทยตอนนี้ต้องรอลุ้น สเปคใกล้เคียงแน่นอน แต่วันเปิดตัวน่าจะช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า ภาพเรนเดอร์อย่างไม่เป็นทางการที่ผมแสดง ไม่เกี่ยวกับ Mazda ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ ข่าวนี้เป็นการวิเคราะห์โดยทีมงาน CK CAR ไม่เกี่ยวกับ Mazda ประเทศไทยแต่อย่างใด การเปิดตัวของ D-Max แต่ละครั้งสะเทือนวงการกระบะเมืองไทยอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ Hilux Revo ปรับ Minor Change ทั้งกระบะและ PPV พร้อมกันเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้เป็นการเร่งการเปิดตัวใหม่ของกระบะ BT-50 อย่างชัดเจน แต่ว่า Mazda BT-50 Pro ผู้ร่วมลงทุนเดียวกับ Isuzu D-Max ไม่มีแม้แต่ข่าวหรือภาพการวิ่งทดสอบ นับว่าเงียบจริงๆเลยนะครับ แม้ว่า Mazda จะพยายามผลักดันให้รถกระบะขึ้นอันดับต้นๆของบ้านเราให้ได้ แต่ก็ยากมากๆ เพราะเจ้าตลาดอย่างโตโยต้าและอีซูซุครองยอดขายมหาศาล รอบการปรับโฉมของ Mazda BT-50 มาเกินวงรอบแล้ว และไม่เกินปี 2020 เราจะได้เห็น All-NEW Mazda BT-50 อย่างไม่ต้องสงสัย การปรับครั้งนี้ระดับ The All New จึงไม่แปลกที่ Mazda ต้องพัฒนากระบะให้ดีที่สุด การออกแบบของ BT-50 โดยนายอิคุโอะ มาเอดะ หัวหน้าฝ่ายการออกแบบ ใช้หลักการออกแบบแบบโคโดดีไซน์มาใส่ในกระบะ เพื่อตอบโจทย์ดีไซน์มากขึ้น ทาง Mazda มีความเป็นไปได้ที่จะใช้ขุมพลังจาก Isuzu คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแปรผัน 1.9 ลิตร RZCE-TC 164 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 2,500 รอบต่อนาที เครื่องยนต์ 1.9 บล็อกนี้ใช้ในตลาดยุโรปและเอเชียบางประเทศนะครับ ทั้งสองเครื่องยนต์ใช้ระบบเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive และระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับ เทคโนโลยี Skyactiv จะมีโอกาสอยู่ในกระบะ BT-50 หรือไม่ คำตอบนะครับ ความเป็นไปได้นั้นมี เพราะตอนนี้ทาง Ford ถือหุ้นของ Mazda ไม่ถึง 2% และอัตราการถือหุ้นลดลงเรื่อยๆ การพัฒนาขุมกำลัง Skyactiv ในกระบะต้องใช้ต้นทุนที่สูง และไม่คุ้มค่าที่จะลงทุน เอาเงินส่วนที่ลงทุนนี้ไปลงกับรถเก๋งและ SUV จะดีกว่า จึงไม่แปลกที่ค่ายรถยนต์ Mazda จะร่วมมือพัฒนากระบะเจนใหม่กับ Isuzu จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวคราวของ Mazda BT-50 ที่จะเปิดตัวในออสเตรเลีย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ